มีสิ เว้าอยู่บ่
ตอนนี้แม่ใหญ่เหลืองกำลังเตรียมห่อข้าวประดับดินเด้อทุกคน
มีกบมีปลา
หมากไม้เก้าอย่างว่ะแม่ นี่ ใส่ ทันละครบเนาะ
ทันละใส่ของกินซะ
บัดสิไปพุ้นแหละจั่งเอาข้าวใส่
เออ ทันละใส่ข้าว
นี่เด้อทุกคน
มีกบมีปลาเด้อพี่น้อง ซี้นก็มี
มีกบมีปลา อันนี้ห่อ
ซี้นทันละมี ซี้นทันละปิ้ง
ห่อเมี่ยง
พี่น้อง ซี้นทันละปิ้งซ้ำนี่นะ
แอปเปิ้ล เพื่อว่าให้ดวงวิญญาณของพ่อย่าแม่ย่าปู่ย่าตายายเด้อะ กะสิมีคำหมากกอกยาเด้อทุกคนเด้อ
คำหมากกอกยา กะยาซะเลาะ มันเหนียวเถอะพี่น้อง
ใส่ นี่เด้อทุกคน ใส่นี่เด้อ บุญเดือน 9 นะห่อข้าวประดับดินเด้อทุกคน ถ้าบุญเดือน 10 นะ บุญเดือน 10 นะบุญห่อข้าวสากนะ
หมากปลาแต่มันไปสิละเดี๋ยวนี้นะ บ่เห็นมัน
บุญเดือน 10 ห่อข้าวประดับดินเด้อทุกคน เออ บ่แม่น ห่อข้าวสาก
เดือน 10 ห่อข้าวสาก
แต่ว่าเดือนนี้นะเดือน 9 อยู่นะทุกคน เฮ้ย ไปไปละ เฮ็ดปากเด้อ เฮ็ดปากเด้อ อย่าเหลืองหายเด้อ นี่เด้อทุกคน ดูพี่ พี่ อ้าว โอ้ย ลูกหลานหลายเด้อพี่น้องเด้อ หลานน้อย
พี่น้องเด้อ
นี่เด้อทุกคน ใส่หมากแตงโม อ่ะ กินเมื่อผลหมากหากไม้หมากแตง อย่าลงได้ ลงใส่ซองข่อยว่า คือบ่พอแม่เหลืองว่ะ
คือบ่พอ
คือสิบ่พอว่าซั่นว่า นี่เด้อทุกคน
ว่า
ลูกหลานอย่าเว้า อีวัวดำกินก่อนบ่
อีวัวดำกินก่อนเด้อพี่น้อง
เล่นทา เล่นทา นี่เด้อทุกคน มีเรื่องจับใส่อยู่ ประเพณีลาวเฮาก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ มีปลา มีกบ อย่าหลงได้แหละแม่ หลงเอาปลาใส่สองตัวแหละ ปลาบ่พอว่ะ พี่น้อง
เอาเรื่องอันเหนียงเรื่องขึ้นมานี่แหละ
เอาจะใส่แหละติ
เหนียงก็เอาอัน
เออ จะใส่แล้วมันบ่ เนี่ย เริ่มหลงแล้วพี่น้อง เหมียงไปใส่วะ จักเด้อ บ่ได้เอาเด้อทุกคน ก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ประเพณีลาวเฮา และยามบุญเดือน 11 ก็ออกพรรษาบ่แม่ บุญช่วงเฮือบ่ เดือน 11 ก็ออกพรรษาเนาะ
อย่าดื้อเด้อพี่น้อง
โบ้ แม่ใหญ่เหลืองเตรียมสูตรเด้อพี่น้อง ฝีมือสาวดาวเด้
สาวดาวหยิบให้วิเศษ
นี่
เพิ่นให้ เพิ่นว่า ให้ก็เป็นของขวัญ
โอ้ เอาอีโทรไปเอาเงินนำอะ
เอาแต่สิ้น
โอ้ แหละสิให้มันอยู่ ขามันหยิบ
หยิบ
แหละสิให้เพิ่น
เสื้อน่ะหยิบให้เงินเหลืองเพิ่นว่า
แหละสิให้เพิ่นอยู่พี่น้องค่ะ เพิ่นหยิบเพิ่นสิได้ตัวหนึ่ง หยิบยากได้เสื้อ
เออ เสื้อมันหยิบยาก เพิ่นว่าให้เป็นของขวัญค่ะ
เดี๋ยวสิเอาให้เพิ่นก่อน
เพิ่นอยู่
นี่เด้อทุกคน ได้ใส่อีนาง ให้สาวทิพย์พร นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละประเพณีเฮากะห่อข้าวประดับดินเนาะจ้า
มาเด้อพี่น้อง มีเรื่องกำลัง
นี่ทุกคน ห่อข้าวประดับดิน
มีเรื่องกำลังนั่งอันนี้อยู่พี่น้อง
นี่
มีกบมีปลาได้ ຊີ້ນໝູ.
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อทุกคน ພຸ້ນແຫຼະ ປະມານຈັກໂມງແມ່ໄປຢາຍນະແມ່?
ດຽວຕີກໍດອກຫວນໆ.
ຕີກອງເດິກພຸ້ນເດີ ປະມານທ່ຽງຄືນ ບ່າຍໂມງ 2 ໂມງ.
ບ່າຍໂມງ.
ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກໍຕີກອງຫຶງໆ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິໄປຢາຍຢູ່ວັດເດ້ທຸກຄົນ ປະເພນີບ້ານ
ຄົນໄປຫຼາຍກ່ອນແລ້ວ ມີເລື່ອງກໍຢາຍ
ໄປຢາຍໄປຝັງດິນໄວ້ນະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍເດ້ທຸກຄົນ. ປະເພນີບ້ານພີ່ນ້ອງມີຢູ່ບໍ່?